อินเดียเล็งที่จะล้มดอลลาร์ละค่ะ โมดีกำลังจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าน่าติดตามมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ต้นเดือนนี้เองค่ะล้อหมุนแล้วค่ะสำหรับนโยบายการค้าต่างประเทศของอินเดียนะคะ ที่ต้องการจัดเทดอลลาร์แล้วก็หันมาใช้หยวน ใช้รูปีรูเบิลนะคะ แทนที่ดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ในช่วงขาลงในเวลานี้ค่ะอย่าลืมนะคะว่าความเคลื่อนไหวนี้จะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจอินเดียเนี่ยกำลังมาแรงแซงโค้งทีเดียวนะคะ ตอนนี้ติดอันดับ 5 ของโลกจากขึ้นมาจากอันดับ 6 นะคะแซงหน้าอังกฤษมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าบ้านเก่าก็ตามค่ะ ก็กำลังจะก้าวขึ้นสู่อันดับ 3 ของโลกในอีกไม่นานนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยแหละค่ะจะเป็นที่ 3 รองแค่จีนแล้วก็สหรัฐเท่านั้นเองนะคะ แล้วต่อไปเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยก็จะแซงหน้าญี่ปุ่นแซงหน้ายุโรปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะกลางเดือนนี้เองนะคะ ก็ได้ตำแหน่งประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแซงหน้าจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจีนเองจะมองว่าปัญหาประชากรล้นของอินเดียเนี่ยจะสร้างปัญหามากกว่าก็ตามค่ะ แต่ว่าอินเดียก็ยังนับว่าได้เปรียบทางด้านของแรงงานวัยหนุ่มสาวในวัยแรงงานนะคะ ซึ่งทางด้านของจีนเองก็จะมีภาวะของผู้สูงอายุแล้วก็การเกิดที่ต่ำลง ซึ่งก็เป็นกระแสปกติของทั่วโลกแล้วค่ะ แต่ว่าโลกยุคใหม่นี้แล้วนะคะ ไม่ได้ใช้แรงงานมนุษย์เหมือนเมื่อ 100 ปีก่อนแล้วนะคะ จีนเองถึงต้องเร่งเดินหน้าทางด้านเทคโนโลยี เพื่อจะนำมาทดแทนแรงงานมนุษย์นั่นเองละค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้เห็นว่าอินเดียเองเนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะคะสำหรับเศรษฐกิจเมื่อปีที่ผ่านมาและอินเดียเองก็ยังสามารถซื้อพลังงานจากรัสเซียได้ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในตลาดโลกเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่กลางๆประมาณ 80-100 นะคะ แต่ว่ายุโรปเนี่ยจะซื้อเพียงแค่ 60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่ว่าอินเดียมาเหนือชั้นค่ะ สามารถซื้อได้ที่ 30 เหรียญนะคะ มีหนำซ้ำยังไม่ต้องจ่ายเป็นดอลลาร์นะคะ จ่ายเป็นรูปีแล้วก็รูเบิลได้อีกด้วยละค่ะ อินเดียเองอยู่ในกลุ่ม BRICS นะคะ ที่กำลังเป็นขั้วโลกใหม่ แล้วก็นักวิเคราะห์ทุกสำนักฟันธงตรงกันว่าในเวลานี้กลุ่ม BRICS เนี่ยสามารถแซงหน้ากลุ่ม G7 นะคะ ที่ใช้เป็นเครื่องมือความเป็นเจ้าโลกของสหรัฐแต่เดิมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Market Share ค่ะ การส่วนแบ่งทางการตลาดของ BRICS นะคะนำหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ยังไม่นับรวมกลุ่มสมาชิก BRICS Plus นะคะที่ตบเท้ากันจะเข้ามาเป็นสมาชิกอีกมากกว่า 10 ประเทศทีเดียวละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยปริมาณส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ กลุ่ม BRICS นำหน้าไปแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ในกลุ่ม BRICS นี้นะคะที่มีอินเดียเนี่ยก็จะมีการเทดอลลาร์แล้วก็หันมาใช้สกุลเงินของถิ่นของกลุ่มสมาชิก BRICS อีกด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหยวนเองก็จะมามีบทบาทมากขึ้นค่ะ รองจากดอลลาร์แล้วก็ ยูโรเนี่ยแหละค่ะที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงในเวลานี้นะคะนโยบายการค้าต่างประเทศใหม่ของอินเดียเนี่ยแหละค่ะที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วล่าสุดสดๆร้อนๆเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะแยกตัวออกจากการเป็นเจ้าโลกของดอลลาร์แล้วก็ส่งเสริมสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นการส่งออกแล้วก็อนุรักษ์ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศด้วยล่ะค่ะปีที่แล้วนะคะอินเดียก็อู้ฟู่ทีเดียวละค่ะแล้วก็ล่าสุดกับบังคลาเทศนะคะประกาศที่จะไม่ใช้ดอลลาร์ต่อกันแล้วด้วยนะคะรองมาจากรัสเซียการซื้อน้ำมันจาก OPEC Plus นะคะรัสเซียเองก็ประกาศไม่ขายพลังงานเป็นดอลลาร์หรือว่ายูโรนะคะจะใช้แต่รูเบิลรูปีแล้วก็สกุลเงินท้องถิ่นที่รัสเซียปลื้มเท่านั้นละค่ะก็ท่ามกลางปัญหาของดอลลาร์ที่ถาโถมเข้ามาในเวลานี้นะคะที่รออยู่เป็นหางว่าวเลยล่ะค่ะก็เลยต้องมีสกุลอื่นมาแทนที่นะคะเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกค่ะเพื่อความอยู่รอดนะคะในอดีตค่ะสำนักข่าว RT ก็กล่าวนะคะว่าการลดลงของสกุลเงินเนี่ยแหละค่ะแสดงถึงความลดลงของความเป็นเจ้าโลกนั่นเองละค่ะและต่อไปดอลลาร์ก็อาจจะอยู่ในคำจารึกนะคะของลัทธิเจ้าโลกนั่นเองล่ะค่ะโดยที่จำเป็นต้องปล่อยมือให้สกุลอื่นๆนะคะขึ้นมาผงาดแทนที่กันบ้างล่ะค่ะ